มาต่อกันที่อีกหนึ่งวงดนตรีนะครับ นั่นก็คือวงนี้เลยครับ Sekai no owari Monogatari นะฮะซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะนำวงนี้เนี่ยมาทำเป็นภาพยนตร์ด้วยครับ Sekai no owari นะครับวงดนตรีร็อกอินดี้ชื่อดังของญี่ปุ่นกำลังจะกลายเป็นหนังสือการ์ตูนแล้วครับขออภัยภายใต้ชื่อเรื่องว่า Sekai no owari Monogatari ครับซึ่งจะตีพิมพ์ครั้งแรกนะครับในนิตยสารเก็กคังโชเนนแมกกาซีนในฉบับเดือนธันวาคมนี้ครับซึ่งเรื่องราวครึ่งแรกนะครับของ Sekai no owari Monogatari เนี่ยครับก็จะรวมอยู่ใน issue 2 และ 3 ของเก็กคังนะครับโชนันแมกกาซีนนั่นเองครับ แล้วก็จะวางออกจำหน่ายนะครับในวันที่ 10 ธันวาคมครับผมหลังจากนั้นเนี่ยครึ่งหลังก็จะตีพิมพ์ใน issue ที่ 4 และ 5 ที่จะออกจำหน่ายในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ครับตัวหนังสือการ์ตูนวาดโดยโฮรูอุจิอาซึโนริครับซึ่งเรื่องราวในหนังสือการ์ตูนนั้นเนี่ยจะเล่าถึงเรื่องชีวิตของสมาชิกของวงในแบบฉบับการ์ตูนรวมถึงจะมีภาพสวยๆนะครับแล้วก็บทสัมภาษณ์พิเศษของทางวงอีกด้วยครับ Sekai no owari เนี่ยปัจจุบันเรียกได้ว่าดังในระดับอินเตอร์ครับในชื่อวงภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า End of World โดยแนวเพลงของพวกเขานั้นนะครับแปลกใหม่ไม่เหมือนใครอีกทั้งสไตล์แฟชั่นเนี่ยนะครับก็โดดเด่นแล้วเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งมีผลงานรวม featuring กันกับนักร้องหนุ่มนะครับชื่อว่า Owl City ด้วยการออกซิงเกิลร่วมกันนะครับที่มีชื่อว่าโตเกียวนั่นเองครับ
この声を秘密にしておくんだよ。さもなければこの子の命が危ないと。
เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยครับ Sekai no owari ครับผมเป็นวงร็อกชื่อดังเลยนะครับ
เอาเถอะภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างจำยาก